ฉันจะทำทุกวันให้เป็น
วันของเด็กค่ะ
นะ
EP ที่ 51 กับตอน Let's go เด็กคนนั้นโตมาดีต้องมีผู้ใหญ่เดินนำ
เด็กๆเนี่ยเขาไม่สามารถเติบโตได้ด้วยตัวเองนะถ้าผู้ใหญ่อย่างเราอะค่ะไม่ได้ช่วยกัน สร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นปลอดภัยให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้มีประสบการณ์ที่มันหลากหลายสสส.เนี่ยมีภารกิจในเรื่องของการที่จะลองทำนำร่องดูซิลองทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนหรือว่าลองหาแนวทางใหม่ๆ solution ที่จะแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้ที่กำลังจะทำก็คือว่าทีมชุมชนจาก 9 จังหวัดนะคะ 30 กว่าตำบลที่เป็นส่วนหนึ่งที่มาร่วมงานแต่ละคนเนี่ยเขาจะเขียน ว่าเขาจะทำอะไรนะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยมีศักยภาพให้เด็กๆมีทักษะต่างๆนะคะ